เมนูสุดอิน ฟินบินทะลุฟ้ากับผมบาสคอนเนอร์ไม่เชิง confirm แสนห้าคงไม่มีแสนเดียวเดี๋ยวจัดให้ สำหรับวันนี้นะครับก็ไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยจะเปิดสนามต้อนรับการเยือนของทางน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับเจ้าถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์นั้นล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเยือนเอาชนะไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนัดที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นห้าหลังชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ถึงสองเกมเลยทีเดียวดูจากฟอร์มเนี่ยระบบทีมเนี่ยยังจูนกันไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ถ้าที่ผมดูมา list ตัวหลักคร่าวๆเนี่ยก็จะมีปั๊บซาสเปนบิสุมาและหน้าเป้าอย่างโซลังกี้มาชมทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์กันบ้างนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับเอเวอร์ตันมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในลีกนัดที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นห้าหลังชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ถึงสองเกมเช่นกันดูจากฟอร์มเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าฝักเข้าฝาสักเท่าไหร่นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ถ้าที่ผมดูมา list ตัวหลักเนี่ยจัดเต็มระบบ full option เช่นกันไม่ว่าจะเป็นมอร์แกนกิฟไว้อีลังกาและหน้าเป้าอย่างวูดส่วน head to head ของทั้งสองทีมนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม สี่นัดหลังที่ดวลกันล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยที่สามารถเก็บชัยได้ถึงสี่นัดเลยทีเดียวส่วน Nottingham Forest เนี่ยไม่เคยเอาชนะ Tottenham Hotspur ได้เลยนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ณ ปัจจุบันต้องบอกก่อนเลยว่าแนวรุกของทาง Tottenham Hotspur เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่แต่วันนี้แรงจูงใจและโมเมนตัมเล่นในถิ่นตัวเองผมมองว่ามีมากกว่าส่วน Nottingham Forest ณ ปัจจุบันต้องบอกกันเลยว่ามีปัญหาที่ยังแก้ไม่หายด้วยกระแสและเงื่อนไขที่เปิดมาให้มองบนปีนเสาไฟฟ้าในแค่สองเสาไฟฟ้าครึ่งเท่านั้นแนะนำมองบนปีนเสาไฟเต็มกราฟได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ